คุณเคยรู้สึกว่าใจไม่สงบ ฟุ้งซ่าน คิดเรื่องนั้นที คิดเรื่องนี้ที จนรู้สึกเหนื่อยล้า ควบคุมความคิดของตัวเองได้บ้างไหมครับ บางครั้งใจของเราก็เหมือนลิงที่ซุกซน กระโดดไปมาไม่หยุดนิ่ง เราอยากจะให้มันสงบ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จนสุดท้ายก็ปล่อยให้มันคิดไปเรื่อยเปื่อย บางทีก็ไปคิดถึงเรื่องในอดีตที่ผ่านมานานแล้ว บางทีก็ไปกังวลถึงเรื่องในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แล้วเราก็ตกอยู่ในวังวนของความทุกข์ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะหัวข้อ อานาปานสติ ฝึกสติด้วยลมหายใจ เพื่อทำใจให้ตั้งมั่นและสงบ ที่จะพาเราทุกคนไปสำรวจเครื่องมือวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่อยู่กับเราตลอดเวลา เราใช้มันทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่ เป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยให้เราควบคุมใจ ทำให้ใจที่ฟุ้งซ่านกลับมาสงบได้ เครื่องมือที่ว่านั้นก็คือ ลมหายใจครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ในทางพระพุทธศาสนา ลมหายใจคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นประตูบานแรกที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริง ลมหายใจคือสิ่งเดียวที่เชื่อมโยงระหว่างกายกับใจ เมื่อใจสงบ ลมหายใจก็จะสงบ เมื่อใจว้าวุ่น ลมหายใจก็จะว้าวุ่น ดังนั้นถ้าเราสามารถควบคุมลมหายใจได้ เราก็สามารถควบคุมใจของเราได้ พระพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบวิธีการฝึกสติด้วยลมหายใจ ซึ่งเรียกว่าอานาปานสติ คำว่าอานาหมายถึงลมหายใจเข้า ส่วนปานะหมายถึงลมหายใจออก อานาปานสติก็คือการที่เราตามรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าการแค่ตามรู้ลมหายใจของเราจะนำมาซึ่งประโยชน์ที่มหาศาล มันจะช่วยให้เรามีสติ สติที่ว่านี้ไม่ได้หมายถึงความจำ แต่หมายถึงความระลึกรู้ การระลึกรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่ กำลังรู้สึกอะไรอยู่ เมื่อเรามีสติที่มั่นคง เราก็จะไม่ถูกอารมณ์ต่างๆ เข้ามาครอบงำได้ง่ายๆ เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้ โดยไม่ต้องทุกข์ไปกับมัน เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติและมีความสุขมากขึ้น เราจะมาเจาะลึกกันว่า เราจะเริ่มต้นการฝึกอานาปานสติอย่างไร ให้ได้ผลดีที่สุด มีขั้นตอนอะไรบ้าง และมีเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยให้ผู้เริ่มต้นฝึกได้อย่างสบายใจ เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่า ลมหายใจคือปาฏิหาริย์ที่อยู่กับเราตลอดเวลา และเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการฝึกสติ เพื่อทำใจให้ตั้งมั่นและสงบ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมีความสงสัยอยู่ในใจว่า การฝึกสมาธิหรือการฝึกอานาปานสตินั้นเป็นเรื่องที่ยากเกินไปหรือเปล่า ต้องนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธินานๆ ต้องนั่งนิ่งๆ ไม่ขยับ ต้องทำใจให้สงบตั้งแต่แรก ถ้าใจฟุ้งซ่านก็คือความล้มเหลว ถ้าคุณกำลังคิดแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ การฝึกสมาธิไม่ได้ยากอย่างที่คิด เราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ เริ่มต้นจากศูนย์ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกไม่ใช่การนั่งนานแค่ไหน แต่คือการที่เราได้เริ่มต้นครับ ขั้นตอนแรกคือการหาที่ที่เหมาะสม อาจจะเป็นมุมสงบสงบในห้องนอน หรือจะเป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถนั่งได้อย่างสบายใจ ขอแค่เป็นที่ที่เราจะไม่ถูกรบกวนในระหว่างการฝึก ขั้นตอนที่สองคือการเลือกท่าทางที่สบายที่สุดสำหรับเรา จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ หรือจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ขอแค่ให้หลังของเราตั้งตรง ไม่เอนไปข้างหน้า หรือเอนไปข้างหลังมากเกินไป เพื่อที่ลมหายใจของเราได้ไหลเวียนได้สะดวก และขั้นตอนที่สามคือการเริ่มต้นการฝึกอย่างง่ายที่สุด นั่นคือการสังเกตลมหายใจ ลองหลับตาลงช้าๆ แล้วลองสังเกตลมหายใจของเรา สังเกตว่า ลมหายใจเข้าเป็นอย่างไร ลมหายใจออกเป็นอย่างไร เราไม่ต้องไปบังคับให้ลมหายใจสั้นลงหรือยาวขึ้น ไม่ต้องไปพยายามทำให้มันละเอียดขึ้น แต่แค่รับรู้ รับรู้ว่าลมหายใจเข้ากำลังเข้าอยู่ รับรู้ว่าลมหายใจออกกำลังออกอยู่ สำหรับผู้เริ่มต้น เราอาจจะใช้คำภาวนาในใจ เพื่อช่วยให้เราจดจ่ออยู่กับลมหายใจได้ง่ายขึ้น เช่น หายใจเข้าก็ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกก็ภาวนาว่าโธ ค่อยๆทำไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบ แล้วถ้าหากว่าในระหว่างที่เรากำลังฝึกอยู่ ใจของเราดันคิดเรื่องอื่นขึ้นมา ให้เราทำเหมือนกับว่าเรากำลังมองเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า ให้เรารู้ว่าใจของเรากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ แล้วก็ค่อยๆ ดึงความรู้สึกของเรากลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องหงุดหงิดหรือตำหนิตัวเอง นี่คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการฝึก คือการทำอย่างสม่ำเสมอ และทำอย่างมีเมตตาต่อตัวเอง ไม่ต้องคาดหวังว่าการฝึกเพียงแค่แรก เราจะต้องเข้าถึงความสงบในระดับลึก แต่ให้เราภูมิใจที่ได้เริ่มต้น และได้ทำในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองแล้ว เราจะมาเจาะลึกกันว่า เมื่อเราเริ่มฝึกแล้ว แต่ใจก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ เราจะรับมือกับมันได้อย่างไร และจะทำอย่างไร ให้เราไม่รู้สึกท้อแท้กับการฝึก เราได้พูดคุยกันถึงขั้นตอนง่ายๆ ในการเริ่มต้นฝึกอานาปานสติ และผมได้บอกไปว่า การฝึกไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเจอกับปัญหาที่ว่า นั่งไปได้สักพัก ใจก็เริ่มฟุ้งซ่านแล้ว ใจมันไม่ยอมอยู่กับลมหายใจเลย มันไปคิดเรื่องอื่นอยู่เรื่อย แบบนี้ถือว่าล้มเหลวหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังคิดแบบนั้น ผมอยากจะบอกว่าไม่ใช่เลยครับ การที่ใจฟุ้งซ่าน การที่ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น เป็นเรื่องที่ปกติที่สุด มันคือธรรมชาติของจิตใจเราครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จิตใจของเราก็เหมือนกับลูกบอลที่อยู่ในน้ำ เมื่อเรากดมันลงไป มันก็จะพยายามเด้งขึ้นมาตลอดเวลา มันไม่มีทางที่จะอยู่ใต้น้ำได้ตลอด จิตใจเราก็เช่นกัน มันถูกฝึกให้คิด ให้ปรุงแต่งมาตั้งแต่ที่เราเกิดมา เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้มันหยุดคิด หยุดฟุ้งซ่านในครั้งเดียว จึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่การห้ามไม่ให้มันคิด แต่คือการฝึกอุเบกขาหรือความวางเฉยต่อความคิดเหล่านั้น เมื่อใจลอย เมื่อมีความคิดผุดขึ้นมาในระหว่างที่เรากำลังนั่งสมาธิ ให้เราทำเหมือนกับว่าเรากำลังดูหนัง แล้วมีตัวละครตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา เราแค่เห็นมัน รับรู้ว่ามันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆ ปล่อยให้มันเดินผ่านไป เราไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกับมัน เราไม่จำเป็นต้องไปด่ามัน เราไม่จำเป็นต้องหงุดหงิดกับมัน เราแค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังคิดเรื่องงานอยู่นะ แล้วก็ค่อยๆ ดึงความรู้สึก ดึงความสนใจของเรากลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวลที่สุด การทำเช่นนี้เหมือนกับการที่เรากำลังฝึกกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ว่านี้คือกล้ามเนื้อของสติ ทุกครั้งที่เราดึงใจกลับมาที่ลมหายใจ เราก็กำลังสร้างกล้ามเนื้อสติให้แข็งแรงขึ้น และเมื่อกล้ามเนื้อสติแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดใจของเราก็จะอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้น และฟุ้งซ่านน้อยลง ดังนั้นการฟุ้งซ่านไม่ใช่ความล้มเหลวของการปฏิบัติ แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกสติ เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกดึงใจกลับมา เราจะมาเจาะลึกกันว่า เมื่อเราสามารถดึงใจกลับมาได้แล้ว เราจะทำอย่างไรให้เกิดสมาธิ และสมาธิที่ว่านี้จะช่วยให้เรามีพลังใจที่แข็งแกร่งได้อย่างไร เราได้ทำความเข้าใจกันแล้วว่า การฟุ้งซ่านไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกดึงใจกลับมาอย่างนุ่มนวล เหมือนกับการที่เรากำลังสร้างกล้ามเนื้อของสติให้แข็งแรงขึ้น แต่เมื่อเราสามารถดึงใจกลับมาได้แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป เราจะทำอย่างไรให้กล้ามเนื้อของสติกลายเป็นกำลังของใจที่มั่นคงได้ ตรงนี้เองครับที่เราจะพูดถึงคำว่า สมาธิ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า สมาธิคือการที่เราต้องนั่งนิ่งๆ ต้องไม่มีความคิดใด ๆ เลย ซึ่งความจริงแล้วนั่นเป็นเพียงผลลัพธ์ของสมาธิในขั้นสูง แต่ความหมายที่แท้จริงของสมาธิ คือการที่ใจของเราตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในที่นี้คือการที่ใจของเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ลองนึกภาพตามนะครับ สติก็เหมือนกับแสงไฟฉายที่ส่องไปยังสิ่งที่เราต้องการจะเห็น แต่สมาธิก็เหมือนกับแบตเตอรี่ที่ให้พลังงานกับไฟฉายนั้น ถ้าเรามีแค่สติ แสงไฟฉายของเราก็อาจจะสั่นไหวไม่มั่นคง แต่เมื่อเรามีสมาธิ แบตเตอรี่ของเราก็จะเต็มเปี่ยม แสงไฟฉายของเราก็จะสว่างและนิ่งสนิท การฝึกอานาปานสติจึงไม่ใช่แค่การรู้ลมหายใจเข้าออก แต่เป็นการฝึกที่จะทำให้เรามีสมาธิ หรือที่เรียกว่า เอกัคคตา คือการมีอารมณ์เดียว เมื่อใจของเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้น เราจะเริ่มสังเกตเห็นถึงความละเอียดของลมหายใจ เราจะเริ่มรู้ว่า ตอนนี้ลมหายใจของเราสั้น ตอนนั้นลมหายใจของเรายาว ตอนนั้นลมหายใจเราหยาบ ตอนนั้นลมหายใจเราละเอียด การที่เราสามารถรับรู้ถึงความละเอียดเหล่านี้ได้ เป็นเพราะใจของเราเริ่มสงบและตั้งมั่นมากขึ้น ความฟุ้งซ่านก็จะลดลงไปเองโดยธรรมชาติ แล้วสมาธิมีประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวัน สมาธิไม่ได้มีไว้แค่ตอนที่เรานั่งหลับตาเท่านั้นครับ แต่สมาธิจะให้พลังกับใจของเรา เมื่อเรามีพลังใจที่แข็งแกร่ง เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆในชีวิตได้ดีขึ้น สามารถควบคุมอารมณ์ที่รุนแรงได้ และสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญได้อย่างรอบคอบ เหมือนกับการที่เราชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม เราก็จะสามารถนำแบตเตอรี่นั้นไปใช้กับสิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน หรือแม้แต่การใช้ชีวิต เราจะมาพูดถึงการนำสติและสมาธิไปใช้ในการแก้ปมใจ เราจะใช้การรับรู้ที่ละเอียดอ่อนของเราไปพิจารณาถึงอารมณ์และความคิดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ได้อย่างไร เราได้พูดถึงการสร้างสมาธิหรือพลังของใจให้มั่นคง ซึ่งเป็นเหมือนแบตเตอรี่ที่ช่วยให้สติของเรามีพลังและคมชัดขึ้น แต่เมื่อเรามีสติที่คมชัดแล้ว เราจะนำมันไปใช้ประโยชน์ในเรื่องอื่นได้อย่างไรบ้าง นอกเหนือไปจากการแค่ตามรู้ลมหายใจเข้าออก ในทางพุทธศาสนามีคำสอนที่เรียกว่าการพิจารณา ซึ่งหมายถึงการที่เราใช้ปัญญาพิจารณาถึงสิ่งต่างๆอย่างถี่ถ้วน และเราสามารถนำสติที่ฝึกจากอานาปานสติมาใช้ในการพิจารณาเพื่อแก้ปมใจได้ครับ ลองนึกภาพนะครับ เมื่อเราเผชิญกับอารมณ์บางอย่างที่ทำให้เราทุกข์ เช่น ความโกรธ ความกลัว หรือความน้อยใจ ปกติแล้วเรามักจะถูกอารมณ์เหล่านั้นครอบงำ และไม่สามารถเห็นต้นตอของมันได้ชัดเจน แต่เมื่อเรามีสติจากการฝึกอานาปานสติ เราจะสามารถเป็นเหมือนนักสืบที่กำลังสืบหาความจริง เราจะใช้สติของเราส่องเข้าไปดูในใจของเราเอง ว่าอารมณ์เหล่านั้นแท้จริงแล้วคืออะไร เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เราจะแค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังรู้สึกโกรธอยู่นะ แล้วเราก็ใช้สติของเราเฝ้ามองดูอารมณ์นั้น เหมือนกับที่เราเฝ้ามองดูเมฆที่ลอยผ่านไปในท้องฟ้า เราจะเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันดับไปได้อย่างไร เมื่อเราเฝ้าดูมันโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เราจะพบว่าอารมณ์เหล่านั้นไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เราจึงไม่ต้องทุกข์ไปกับมัน เรายังสามารถใช้สติในการพิจารณาความคิดของเราได้ด้วย หลายครั้งที่ความทุกข์ของเราเกิดจากความคิดปรุงแต่ง ความคิดที่ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรา ถ้าเราทำแบบนั้นไป ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เมื่อเรามีสติที่คมชัด เราจะสามารถมองเห็นความคิดเหล่านี้ เหมือนกับที่เราเห็นใบไม้ที่ลอยมาตามสายน้ำ เราจะเห็นว่าความคิดนี้เป็นเพียงความคิด มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เราจึงไม่ต้องปล่อยให้ความคิดเหล่านี้มาควบคุมจิตใจเรา การแก้ปมใจด้วยสติจึงไม่ใช่การที่เราพยายามห้ามคิดหรือห้ามรู้สึก แต่คือการที่เราได้เห็นสิ่งเหล่านั้นตามความเป็นจริง เห็นว่าอารมณ์เป็นเพียงอารมณ์ เห็นว่าความคิดเป็นเพียงความคิด เมื่อเราเห็นอย่างนี้ใจของเราก็จะค่อยๆคคลายปมออก และกลับมาสู่ความสงบได้เอง เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด และพูดถึงอานิสงส์หรือประโยชน์ของการฝึกอานาปานสติ ทั้งในด้านร่างกาย จิตใจ และปัญญา ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลยครับ ที่ผ่านมาเราได้ทำความเข้าใจถึงวิธีการฝึก ตั้งแต่การเริ่มต้นอย่างง่าย การรับมือกับใจที่ฟุ้งซ่าน การสร้างกำลังใจให้ตั้งมั่น ไปจนถึงการนำสติไปใช้ในการแก้ปมใจ เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมด เพื่อชี้ให้เห็นถึงอานิสงส์หรือประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ของการฝึกอานาปานสติ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะได้รับจากการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ประโยชน์แรกคือประโยชน์ทางกายครับ เมื่อเราฝึกการตามรู้ลมหายใจ ใจของเราจะสงบลง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทของเรา ความเครียดจะลดลง ความดันโลหิตจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ รวมไปถึงการทำงานของสมองก็จะดีขึ้น ทำให้เรามีความจำที่ดีขึ้น และสามารถจดจ่ออยู่กับงานได้นานขึ้น การฝึกสมาธิจึงเป็นเหมือนการชาร์จพลังงานให้กับร่างกาย ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ทั้งกายและใจ ประโยชน์ที่สองคือประโยชน์ทางใจครับ ในทุกๆ ครั้งที่เราฝึกสมาธิ เรากำลังฝึกการเป็นผู้สังเกตการณ์เราจะเห็นว่าความคิด อารมณ์ หรือความรู้สึกต่างๆ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เราจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตัวเรา แต่เราคือผู้ที่กำลังเฝ้ามองสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราเห็นอย่างนี้ ใจของเราก็จะเบาสบายขึ้น ความฟุ้งซ่านลดลง และความทุกข์ที่เคยเกาะกินใจเราก็จะค่อยๆคคลายออกไป สุดท้ายและเป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือประโยชน์ทางปัญญาครับ เมื่อใจของเราสงบและตั้งมั่น เราจะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ชัดเจนขึ้น เราจะเห็นว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยง มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นทุกขัง คือการที่มันอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง และเราจะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นอนัตตา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อเรามีปัญญาเห็นเช่นนี้ เราก็จะสามารถวางสิ่งต่างๆ ลงได้ วางความอยาก วางความยึดติด ซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งหมด และเมื่อเราวางได้ ใจของเราก็จะเข้าถึงความสุขสงบที่แท้จริง การปฏิบัติธรรมจึงไม่ได้เป็นเรื่องยาก ไม่ได้เป็นเรื่องของคนบางกลุ่ม แต่การเดินทางเพื่อกลับมาหาตัวเอง กลับมาสู่บ้านใจของเรา และเมื่อเรากลับมาถึงบ้าน เราก็จะพบกับความสุข ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใด ๆ เลย แต่เป็นความสุขที่เกิดจากความสงบในใจของเราเอง เราจะมาพูดถึงวิธีการนำอานาปานสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเวลานั่งสมาธิเท่านั้น แต่สามารถทำได้ในทุกๆอิริยาบถที่เรามีชีวิตอยู่ ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้พูดคุยกันถึงหลักการและวิธีการฝึกอานาปานสติอย่างละเอียด เราได้เห็นถึงพลังของมัน ตั้งแต่การสร้างสติ การสร้างสมาธิ ไปจนถึงการนำมันไปใช้ในการแก้ปมใจ แต่การปฏิบัติธรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเวลานั่งสมาธิเท่านั้นครับ เพราะชีวิตของเราไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาที่เรานั่งหลับตา แต่มีทุกๆนาทีที่เรามีชีวิตอยู่ ดังนั้นเราจะนำอานาปานสติที่เป็นปาฏิหาริย์แห่งลมหายใจไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง คำตอบคือการนำสติมาใช้ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรากำลังเดิน ยืน นั่ง หรือนอน ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเรากำลังเดินอยู่ เราก็แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังก้าวขาซ้ายนะ อ๋อ ตอนนี้กำลังก้าวขาขวานะ เมื่อเรากำลังยืนอยู่ เราก็แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ร่างกายของเรากำลังตั้งตรงอยู่นะ เมื่อเรากำลังกินข้าว เราก็แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังเคี้ยวอยู่นะ อ๋อ รสชาติอาหารเป็นแบบนี้นะ การทำเช่นนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลายเป็นคนที่ทำอะไรช้าลง แต่เป็นการที่เราได้ฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ให้ใจของเราวิ่งไปคิดถึงเรื่องอื่น ทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่เกิดในทุกๆการกระทำ การทำเช่นนี้ยังช่วยให้เราสร้างกิจวัตรการปฏิบัติที่สม่ำเสมอ อาจจะเริ่มต้นจากวันละ ห้าถึงสิบ นาที อาจจะทำในช่วงที่เรากำลังเดินทางไปทำงาน หรือในช่วงที่เรากำลังรออะไรบางอย่าง ขอแค่ให้เราได้ฝึกการกลับมาอยู่กับลมหายใจของเรา และเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ การมีสติก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปเอง สุดท้ายนี้ผมขอฝากคติธรรมที่สำคัญไว้ให้ทุกท่านได้นำไปใช้ นั่นคือ อานาปานสติคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะทำอะไร ลมหายใจของเราก็ยังคงอยู่กับเรา และเมื่อเรารู้จักที่จะกลับมาหาลมหายใจของเรา เราก็จะกลับมาสู่บ้านใจของเรา ที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุข ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสงบใจในทุกๆวันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเรานะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สวัสดีครับ